โอเคครับ สวัสดีครับชมได้ครับ ผมชื่อไฟคาร ชื่อเอ็กซ์เหมือนเดิมครับ วันนี้ผมประจาช่องครับผม ทำไมผมบอกว่าทำไมจะเอา ชื่อมายุ่งด้วยครับผม ผมอธิบายให้ครับผมครับมา อันไหนนะ นี่ไง จะมีผู้ชายกับผู้หญิงใช่ไหมอยู่ข้างหลังกับอยู่ข้างหน้า ส่วนเราจะฟันดาบตรงนี้ใช่ไหม นั่นแหละชื่อว่าเจ เจที่เด็กเลวที่สุด ก็เห็นก็รู้มา ใครเปิดเสียงดังวะ หน้ามาฝนจริง จีจ้ามึงเบาเสียงหน่อยสิ โอเค มา มาต่อเลยอ่ะ ก็คลิปนี้ ต้องขออภัยด้วยครับผมว่า เกลียดเจมากเลยครับผมเพราะว่า ไอตอนนั้นน่ะไออยู่ ปีที่แล้วอ่ะไอเจเอาขวดเหล้าเอาขวดเฟี้ยงแตกเลย มาใส่ชื่อไอโออ่ะ รู้จักไอโอไหมครับ ไอเจทะเลาะกับไอโออ่ะแม่งต่อยกันอ่ะ นี่ไงผมก็แค้นมากผมก็แค้นมากผมเอาตัวละครมาสู้กันเลย เห็นไหม เห็นไหมเนี่ยดู แต่อันนี้เป็นเพลงเอ๊ะใครเขาอะ โอเค มา ก็ผมทำนี่ไง โดยมีคลิปหนึ่งไงตลกดีอะ ขอให้เจแพ้บ่อยเกิน ถ้าเจชอบ ผมไม่รู้ว่าผมมีไอเจมีช่องแต่ว่าไอเจเอาช่องไว้ไหนก็ไม่รู้ ผมก็กดดิสไลค์ให้หมดเลยเพราะว่าทำร่างกายโอบาดเจ็บมากเลย อ่ะโอเคนะ อันเนี้ยมาริโอทีดีใช่มันเป็นช่องโอเนี่ยอันเนี้ยช่องเนี้ย นี่แหละที่เราจะเล่าให้ฟังจะบอกความจริงให้ดู จะบอกความจริง อ๋อนี่อันนี้ เขาบังคับผมเพราะว่าทำเป็นไก่ย่างผม โอเค ไก่ย่าง อร่อย โอเค คลิปนี้เนี่ยคลิปนี้ต้องขออภัยด้วยครับผม ก็พี่แซม เฮ้ย ใครวะ เออช่างเถอะ ผมก็ ไอเนี่ยห้องไปเที่ยวจ้ะแม่งก็ไม่กดไลค์แค่1-1อ่ะเขาไม่สนใจวันแม่อ่ะดูดิพอเวลาคลิปหนึ่งอ่ะ คลิปนี้อ่ะ ผมทำมาเพื่อนสั่งให้ผมมาแข่งดำน้ำด้วยกัน มีคนคอมเมนต์บอกว่าเพื่อนผม คอมเมนต์ผมไง นั่นแหละก็จะบอกความจริงอ่ะ คอมเมนต์ให้ผม โอเค นี่ไง นี่คือความแค้นของเจ เนี่ย ดูมันกดแย่กันเนี่ย เขารังเกียจเนี่ย เฮียเจกูรู้นะ เนี่ย ไอ้ก็แฟนผมว่าผม อ่ะ อันนี้ก็กดแย่ นี่ ไว้ปะ อันเนี้ยด้วยจำได้ว่า เนี่ยกดแย่ฮะ ไอ้เจมันแค้นกูมากเลย เนี่ย ดูสิ เวลาทำคลิปมันไม่ลำบากจ้ะ แม่งก็ด่าคลิปผมเต็มๆเลย ผมจะบอกความจริงให้ดูครับ พูดความจริง ไอ้นี่ผมมาทำมาดิ ผมอ่ะได้แยะได้ติดตามซะเยอะอ่ะ
เฮ้ย ต้องรอ
อันเนี้ยผมทำมาผมแยะได้ติดตามเยอะเหมือนกันอ่ะ เข้าใจผมอธิบายผมความจริงครับ ผมก็อยากทำแบบนี้อ่ะ แต่ว่าวันนี้มันว่างๆเปล่าครับ วันนี้ตารางสอนพรุ่งนี้วันเสาร์จะทำแบบไหนก็ได้ครับ ผม อ่ะ ดูนะ ไม่มีใครด่าก็ดีแล้ว นานดีมาก โอเค เขาบอกว่า แม่งมีคนด่าคลิปผมเต็มเลย นี่ไงไอ้บิลลี่ ไอ้นี่ไง คอมเมนต์เต็มเลย ใครวะ นี่ไง มีคนเอามาท้าเจ เฮ้ย เขารู้ใจชื่อว่าเจ สงสัยเขาเกลียดเจแน่เลยอะ ให้ต่อสู้กันเนี่ย เขาบอกว่า อย่าให้เพื่อนตายนะ พี่เกียอ่านอ่ะ เราจะค้นความจริงให้ อ่ะ อย่าให้เพื่อน อย่าห้ามให้เพื่อนตายเด็ดขาด โอเค ผมโอเค ใครคอมเมนต์วะ โอเค อ่ะ มาดูคลิปนี้ก่อนแป๊บนึง มา เดี๋ยวก่อนจะจบคลิปอ่ะ ตูมตาย KB44 ชนะ เออนะเขาชื่อ ผมจะชอบการ์ตูนรถถังมาก รู้ไหมเอามาจากไหน ผมจะลิงก์ใต้คลิปให้ผมมา เดี๋ยวก่อนจะไป เนี่ย ปัญหาช่องนี้แหละ มีคนกด dislike เยอะมากเลย ดูดิใครก็ไม่รู้นะ อย่าให้รู้ว่าจับได้กัน ผมอ่ะเกลียดคนกด dislike ที่หายกูฝีมือเจเปล่า ผมว่านาเป็นฝีมือช่องนี้แน่ฝีมือ เนี่ยนะพิมพ์มานะฝีมือเจ โอเคนะฝีมือเจนะเอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขี้เกียจพิมพ์อ่ะอ้าวเออ ไม่รู้นะ ผมพูดไม่ชัดอ่ะ นั้นต้องขอบคุณที่น้องๆให้ดูคลิปผมด้วยครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมอย่าลืมกด subscribe ก็จบครับนี่ครับ ดีครับมาสองอันช่องนี้ครับ ผมจะลิงก์ใต้คลิปให้ดูครับ ผม อ่ะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย อันนี้ก็ผมชอบการ์ตูนนี้ อันนี้ก็ผมชอบมากเลยอ่ะ อันนี้ก็ผมชอบไมครับด้วยเนี่ย มีเยอะมากเลย โอเค บ๊ายบาย อย่าลืมฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ผมอ่ะเป็นคนดีที่สุดนะครับ